สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากที่เวียดนามพ่ายแพ้ให้กับไทย 2-3 เซตในการแข่งขันกีฬาซีเกมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเวียดนามนั้นก็ผิดหวังอีกเช่นเคยค่ะทุกคนไทยเราสามารถรักษาแชมป์สมัยที่ 17 ได้สำเร็จนะคะ สื่อของเวียดนามเนี่ยเขารายงานข่าวนี้กันอย่างอึกทึกครึกโครมเลยนะคะ ทุกสื่อทุกสำนักจับจ้องมายังทรานที่ทานทุยหรือว่า 4T นะคะ ในช่วงนี้นะก็จะเป็นช่วงที่ 4T นั้นต้องขึ้นมารับรางวัลเหรียญเงินค่ะ หลังจากที่พ่ายแพ้ไทยไปนะคะ รางวัลที่เวียดนามได้ก็คือเหรียญเงินเนาะ เธอก็ขึ้นมารับรางวัลนะคะ ด้วยสีหน้าที่แบบดูเศร้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วสื่อของเวียดนามเนี่ยเขาก็ได้เขียนรายงานเอาไว้ค่ะว่าความเงียบเกิดขึ้นในช่วงที่ทรานทุยขึ้นรับรางวัล คือก่อนหน้าที่จะมาขึ้นรับรางวัลนะคะ ทรานที่ทานทุยก็ได้นั่งร้องไห้อยู่กับเพื่อนร่วมทีมละค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นภาพที่เธอเสียใจนะคะ นั่งอยู่ข้างสนามนะคะ เธอก็อาจจะสงสัยในช่วงจังหวะลูกเสิร์ฟสุดท้ายของบีมพิมพิชยากกรำด้วย แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าฟอร์มของตัวเองนั้นยังไม่เข้าจุดในช่วงเซตที่ 2 ด้วย เพราะว่าเซตที่ 2 เป็นช่วงที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้เหนือกว่าเวียดนามอย่างเห็นได้ชัดนะคะ วันนี้แต่จะพามาอ่านคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะ ว่าเขาจะมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรนะคะ มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ 400 กว่าคอมเมนต์เลยนะคะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ เขาบอกว่าทรานทุยอายุ 30 ปี นี่เป็นจุดสูงสุดของชีวิตมนุษย์แล้ว 2 ปีที่แล้วใครๆก็บอกว่าทรานทุยอยู่จุดสูงสุดแล้ว บางทีทุกคนจะกังวลว่าทรานทุยจะกลับมาคืนฟอร์มได้ไม่เหมือนครั้งก่อน แต่ซีเกมครั้งนี้มันร้อนแรงกว่าเดิม คือเขาก็เหมือนให้กำลังใจทรานทุยนะคะว่าฟอร์มของทรานทุยนั้นยังร้อนแรงอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันต่อนะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ทุยอยู่อีกด้านหนึ่งของอาชีพ slope เหลือเวลาไม่มากแล้วที่จะได้สัมผัสกับอารมณ์เดียวกันกับรุ่นน้องนะคะ ก็เหมือนกับว่าเธออายุมากแล้วอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาแข่งซีเกมครั้งหน้าหรือเปล่านะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่าน่าเห็นใจมากคุณทำได้ดีแล้ว คืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานกับคุณและผู้รักชาติทุกคน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จากแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะคะ เขาบอกว่าความเศร้า ความโกรธ และความเสียใจเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน แบกทีมในยามที่ยากลำบาก แต่การตัดสินใจบางอย่างก็ไม่สามารถสื่อสารได้ ทั้งที่ทำได้เต็มที่แล้วนะคะ เขาก็เข้ามาให้กำลังใจทรานทุยกันเยอะมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ค่ะว่าวันนี้ทุกอย่างดีด้วยสไตล์ 100% แต่ 4T ต้องได้คะแนน 10 บวกเกินกว่ายอดเยี่ยม อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะยังดูงงๆอยู่นะคอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเสียดายเซตที่ 5 ความแตกต่างมีอยู่เล่นได้อย่างมั่นใจแล้วใช่ค่ะคือเวียดนามเนี่ยขึ้นนำไทย 10-5 นะทุกคนในช่วงเซตที่ 5 ขึ้นนำไทย 10-5 แล้วอ่ะใครๆก็คิดว่าเวียดนามจะชนะแน่นอนอ่ะนะคะแต่ไทยก็คือฮึดสู้นะคะก็ต้องยอมรับจิตใจของนักกีฬาสาวไทยเหมือนกันนะคะ คอมเมนต์ต่อมาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะเขาบอกว่าพยายามแบบนั้นมันมากเกินไปแต่บิชเวียนมีศักยภาพที่จะเป็นแชมป์มาพูดถึงตู้เย็นมาพูดถึง BT กันอีกนะคะ มีคนมาตอบความคิดเห็นนี้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าน่าขยะแขยงมากบิดเวียนไม่มีเหรียญ นะคะ เขาไม่กล้ามาสมัครลงเล่นหรอกประมาณนั้นนะคะ ก็อย่าไปพูดถึงเขาเลยค่ะเขาไม่ได้มาร่วมซีเกมเนาะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าจำข้อความที่โค้ชเหงียนตวนเกียรติบอกเอาไว้ว่าเชื่อมั่นในตัวทั้งทีมนะคะเชื่อมั่นในตัวทุกคนทั้งทีมเถอะประมาณนี้นะคะก่อนที่จะมีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในรายการซีเกมโค้ชเหงียนตวนเกียรติได้ออกมาให้ความมั่นใจกับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเอาไว้นะคะว่าขอให้เชื่อมั่นเถอะโค้ชเนี่ยได้ฝึกฝนนักกีฬามาเป็นอย่างดีเชื่อมั่นเถอะว่าจะสามารถโค่นล้มไทยได้นะคะแต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็ยังไม่สามารถเอาชนะไทยได้อยู่ดีนะ คอมเมนต์ต่อมาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะเขาบอกว่าเยี่ยมมากประเทศไทยนะคะเขาก็ยินดีกับชัยชนะที่ไทยเรานั้นทำได้นะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะทรานทุยดูเหมือนหมดแรงจูงใจที่จะทำอะไรเลยคือเหมือนกับหมดกำลังใจไปเยอะอะประมาณนี้นะคะทรานทุยขอให้พยายามต่อไปนะ เขาเขียนเอาไว้ค่ะว่าทรานทุยคนเดียวไม่สามารถแบกทั้งทีมได้ดังนั้นบิดเวียนจะดีที่สุดก็อย่าเปรียบเทียบถึงบิดเวียนเลยดีกว่าเนาะ เขาไม่ได้มาร่วมแข่งอะนะคะ แต่ละคนไม่แพ้พวกเขาแต่กลยุทธ์ของพวกเขามากกว่าพวกเขาตีความผิดที่แตกต่างกันดังนั้นพวกเขาจึงชนะคือตรงนี้นะคอมเมนต์นี้แต่มองว่าเขาน่าจะชื่นชมทีมชาติไทยของเรานะคะว่ามีกลยุทธ์ที่เหนือกว่านะคะแล้วก็นักกีฬาแต่ละคนก็มีศักยภาพด้วยประมาณนั้นค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเขาเขียนเอาไว้ว่าทุ่มเทมาหลายปีประสบการณ์บอบช้ำก็เยอะน่าจะเข้าใจว่าเหรียญทอง4ทีต้องการมากแค่ไหนเธอจึงได้ร้องไห้นะคะตาม คลิปเมื่อสักครู่ที่ได้ชมกันเนาะ ก็เสียใจค่ะก็เข้าใจนะทีมที่แพ้ก็เสียใจค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาบอกว่าดูแล้วสงสารมากนะคะเห็นใจมากๆ ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่าถ้าตู้เย็นอยู่ที่นั่นนะคะถ้าบิดเวียนอยู่ที่นั่นเวียดนามจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน เขาก็ยังคงมีความมั่นใจนะคะเชื่อใจในบิดเวียนอยู่นะคะคอมเมนต์ต่อมาเขาเขียนเอาไว้ค่ะว่าคืนนี้นอนไม่หลับเลยน่าสงสารทรานทุย ความคิดเห็นต่อมาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะเขาบอกว่าก่อนทำการแข่งขันเนี่ยจินตนาการเอาไว้มากเลยนะว่าถึงช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายจะได้รับเหรียญทองเหรียญเงินแต่สุดท้ายเราก็เป็นฝ่ายเสียใจที่ได้รับเหรียญเงินไปอารมณ์เป็นประมาณนั้นค่ะทุกคน ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าน่าสงสารมากแค่ขาดโชคอีกเล็กน้อยเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้นะคะว่าน้ำตาไหลตามเลยดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะฉันรักทานทุยติดตามเธอมาตั้งแต่วันแรกผ่านทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งเจ็บทั้งพิษเพราะอาการของเธอเสร็จแล้วไปญี่ปุ่นอาการบาดเจ็บไม่เป็นไรสไตล์การเล่นดีขึ้นเลยบอกว่าดีจริงๆขอให้วันนี้กลับมาด้วยความหวังที่จะเปลี่ยนสีเหรียญแต่ขาดโชคเล็กน้อยไม่รู้จะได้ความสุขที่จะได้ชนะและเปลี่ยนสีเหรียญเมื่อไหร่ก็คือเปลี่ยนจากสีเงินเป็นสีทองอารมณ์เป็นประมาณนั้นนะคะแฟนวอลเลย์บอลก็รักทานทุยมากนะจากก้นบึ้งของหัวใจ แฟนคลับของเธอเยอะค่ะ เสียใจกับคุณด้วยนะทานทุยส่งกอดนะคะเธอทำได้ดีมาก love love ประมาณนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาก็ภูมิใจในตัวเธอเสมอนะคะ รักทานทุยมากรักเวียดนามรักทานทุยแชมป์ตลอดกาลในดวงใจของแฟนๆความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาก็บอกนะคะว่ารักทานทุยนะคะ2 ปีที่แล้วก็ยังเป็นเหรียญเงินโอ้พระเจ้าน่าสงสารมากๆฉันร้องไห้เมื่อฉันมองเธอรักทานทุยก็คือเข้าใจค่ะเข้าใจความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเลยนะคะเนี่ยสงสารทานทุยนะคะแบบเศร้าๆแบบโกรธๆถูกกดทับบางทีครั้งหน้าทานทุยอาจจะไม่ร่วมแล้วนะรักทีมนี้รักทานทุยเวียดนามยังคงชนะในหัวใจของแฟนๆอยู่เสมอประมาณนั้นนะคะ 4 ทีทำได้ดีมากนะคะแต่ว่า ก็คงแพ้ทางไทยประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นความคิดความเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะที่ได้คอมเมนต์กันเกี่ยวกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะคะ นี่เราแค่โชคร้ายนะคะก็มีคอมเมนต์เกิดขึ้นเยอะแยะค่ะทุกคน แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ